สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดินทางไปจังหวัดลพบุรีกันค่ะ สามีจะไปเลี้ยงรุ่นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็เดินทางลัดเลาะมาทางจังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ เลาะเรื่อยมาเรื่อยๆนะคะ ชมวิวแก้วชอบวิวตรงนี้ค่ะ ที่สระบุรีจะมีภูเขาแปลกๆ แปลกๆนะคะ ภูเขาหินปูน ก็ค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเขาระเบิดหินนะคะ ภูเขาก็จะเป็นภูเขาสีขาวๆ คือสวยแปลกๆอะค่ะ เหมือนเราเข้าไปในหนังคาวบอยประมาณนั้นนะนะ ตอนเป็นเด็กหนังกลางแปลงชอบเอาหนังคาวบอยมาจะมีภูเขาที่แบบว่าขาวๆเต็มไปด้วยฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนขาบานๆ เสื้อลายสก๊อตใช่ไหมพี่น้อง แล้วก็หมวกคาวบอย ประมาณนั้นนะคะ บรรยากาศ <laughs> คิดถึงตอนเป็นวัยเด็กนะคะ ก็เห็นไหมคะพี่น้องภูเขาตรงเนี้ยแต่เขาก็โดนระเบิดขุดไปขายเกือบจะหมดแล้วนะคะ ภูเขาบางภูเขาก็เหลือหน่อยเดียว ตรงเนี้ยค่ะ ฝุ่นเยอะมากเลย ยังคิดว่าสงสารคนที่อาศัยอยู่แถบนี้นะ เห็นไหมภูเขาอะ ตอนแรกเขาก็เป็นภูเขาใหญ่ๆยาวๆนี่แหละ ตอนนี้ก็เริ่มเหลือน้อยบางที่ก็หมดไปแล้วนะคะ ราบเรียบ ภูเขาหินปูน เขาก็คงจะระเบิดเขาไปขายทำปูนนะคะ ปูนซีเมนต์แถวนี้เนาะ ฝุ่นเยอะจริงๆ ขนาดเราอยู่ในรถยังเห็นไอฝุ่น เหมือนไอหมอกเลยนะคะ แต่คือฝุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็แดดดีมากๆเลย แต่อากาศก็เย็นนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไปต่อกันนะคะ แล้วแก้วจะพาไปชมอะไร ฝากติดตามคลิปที่สองด้วยนะคะ รับรองว่าสวยงามมากๆพี่น้อง
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไลเพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อน ที่เขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมใจให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ตอนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันร่วมใจให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา